ประวัติศาสตร์จีน จักรพรรดิ ราชวงศ์ และความยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่เรื่องราวอันยาวนาน และน่าทึ่งของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นคือประวัติศาสตร์จีน ดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนาน วีรบุรุษ ความขัดแย้ง และความเจริญรุ่งเรืองที่หล่อหลอมให้จีน กลายเป็นมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่รายละเอียดอันเข้มข้น ขอเชิญทุกท่านลองจินตนาการถึงภาพอันน่าทึ่งนี้ครับ ในขณะที่อารยธรรมตะวันตกส่วนใหญ่ยังอยู่ในยุคหิน จีนโบราณได้พัฒนากฎหมาย ระบบการปกครองที่ซับซ้อน และเทคโนโลยีอันล้ำหน้าไปไกลเกินกว่าที่เราจะคาดคิดเสียอีก ที่สำคัญกว่านั้นคือ จีนได้สร้างระบบการปกครองภายใต้จักรพรรดิที่สืบทอดอำนาจมายาวนานหลายพันปี กลายเป็นแกนกลางของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ภูมิหลังของอารยธรรมจีนนั้นย้อนกลับไปหลายพันปีก่อนประวัติศาสตร์ลายลักษณ์อักษร จากการค้นพบทางโบราณคดี ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ยุคแรกเริ่มได้ตั้งถิ่นฐานในลุ่มแม่น้ำเหลือง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมจีนโบราณ สังคมเกษตรกรรมค่อยๆก่อตัวขึ้น และนำไปสู่การรวมตัวของชุมชนเป็นรัฐเล็กๆ ในช่วงแรกนั้น จีนยังไม่มีการปกครองแบบรวมศูนย์ มีเพียงรัฐอิสระต่างๆ ที่มักจะทำสงครามกันเอง เพื่อแย่งชิงอำนาจและทรัพยากร การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงปลายสมัยราชวงศ์โจวประมาณ 1046 ถึง 256 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อำนาจของราชวงศ์โจวเริ่มอ่อนแอลง เกิดยุควสันตสาราช Spring and Autumn Period และยุครณรัฐ สภาพการที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการต่อสู้ระหว่างแคว้นต่างๆ เหล่านี้เอง ที่เป็นเสมือนหม้อหลอมอันร้อนแรง ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา ในช่วงยุคสมัยที่ไร้ซึ่งอำนาจกลางนี้เอง ที่เกิดเหล่านักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มากมาย ที่เราเรียกรวมๆว่าสำนักร้อยดอกไม้บาน Hundred Schools of Thought ซึ่งมีอิทธิพลก่อนแนวคิดและปรัชญาจีนมาจนถึงทุกวันนี้ บุคคลสำคัญที่สุดในยุคนี้คือขงจื้อ คอนฟูเชียส ผู้ให้ความสำคัญกับคุณธรรม จริยธรรม ความเคารพผู้อาวุโส และการจัดระเบียบทางสังคม ในขณะเดียวกันก็มีเล่าจื้อ หลาวจื้อ ผู้ก่อตั้งลัทธิเต่า ที่เน้นการดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ การไม่ยึดติด และความเรียบง่าย แนวคิดเหล่านี้ได้หล่อหลอมจิตวิญญาณของชาวจีน และวางรากฐานสำหรับการปกครอง และการดำเนินชีวิตของผู้คนมายาวนาน แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้จีนรวมเป็นหนึ่งเดียวก็มาถึง นั่นคือการขึ้นสู่อำนาจของฉินซื่อหวงตี้ ฉินซื่อหวงเต้ ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉิน 221 ถึง 206 ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะทางทหารและการปกครอง พระองค์ทรงรวมแคว้นต่างๆ ที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่นเดียวได้สำเร็จ โดยใช้กองทัพอันเกรียงไกรและความเฉลียวฉลาดทางการเมือง การสถาปนาราชวงศ์ฉิน ถือเป็นจุดสิ้นสุดของยุครณรัฐอันยาวนาน และเป็นจุดเริ่มต้นของจีน ในฐานะจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ จักรพรรดิฉินซื่อหวงตี้ทรงริเริ่มการปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่มากมาย เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้กับอาณาจักรที่เพิ่งรวมกันใหม่ พระองค์ทรงกำหนดมาตรฐานสำหรับหน่วยวัด น้ำหนัก และเงินตราทั่วทั้งจักรวรรดิเพื่ออำนวยความสะดวกในการค้าขายและการบริหารจัดการ นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงวางรากฐานของระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ ที่อำนาจสูงสุดอยู่ที่จักรพรรดิและมีการแบ่งการปกครองออกเป็นมณฑลต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ พระองค์ทรงริเริ่มโครงการก่อสร้างอันมโหฬารหลายอย่าง ที่ยังคงทิ้งร่องรอยไว้จนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือการเชื่อมต่อกำแพงที่สร้างโดยรัฐต่างๆ ให้กลายเป็นกำแพงเมืองจีน The Great Wall of China ที่เราคุ้นเคยกันดี เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางตอนเหนือ แม้ว่าการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนในยุคแรก จะเต็มไปด้วยความโหดร้ายทรมาน และการใช้แรงงานบังคับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติจีน บุคคลสำคัญในยุคนี้นอกเหนือจากจินซี่ฮองเต้แล้ว ยังมีหลี่ซื่อ อัครมหาเสนาบดี ผู้มีบทบาทสำคัญในการวางนโยบายปฏิรูปต่างๆ และมงเทียน แม่ทัพผู้ชาญฉลาดที่นำทัพรบปรบมือกับชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือ การกระทำของเขาได้วางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับจักรพรรดิจีน แม้ว่าราชวงศ์ฉินจะปกครองได้เพียงช่วงสั้นๆ แต่ผลกระทบจากการรวมชาติของจินซี่ฮ่องเต้และนโยบายต่างๆ ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และยาวนาน การที่จีนรวมเป็นปึกแผ่นทำให้สามารถพัฒนาก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วในด้านต่างๆ การวางระบบกฎหมาย การปกครองและการสื่อสารทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ
หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ฉินที่เกิดจากความไม่พอใจในการปกครองอันแข็งกร้าวได้มีการสถาปนาราชวงศ์ฮั่น ฮั่นไดนาสตี้ 206 ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ 220 ขึ้นมา ซึ่งถือเป็นยุคทองอีกยุคหนึ่งของจีน ราชวงศ์ฮั่นได้สานต่อนโยบายหลายอย่างของราชวงศ์ฉิน แต่ได้ปรับเปลี่ยนให้มีความประนีประนอมมากขึ้น โดยเฉพาะการนำหลักการของขงจื้อมาใช้เป็นแนวทางการปกครอง ทำให้สังคมจีนมีความมั่นคงและสงบสุขยาวนาน ในยุคราชวงศ์ฮั่น การค้าขายขยายตัวอย่างกว้างขวาง เส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุด คือเส้นทางสายไหม Silk Road ซึ่งเชื่อมโยงจีนกับโลกตะวันตก ผ่านการแลกเปลี่ยนสินค้า เช่น ผ้าไหม เครื่องเทศ และเทคโนโลยีต่างๆ เส้นทางสายไหมนี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางการค้า แต่ยังเป็นเส้นทางแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ศาสนา และวิทยาการอีกด้วย ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในยุคฮั่นได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ของชาวจีน จนเกิดคำว่า ชาวฮั่น ฮั่น Chinese ซึ่งยังคงใช้เรียกกลุ่มชาติพันธุ์หลักของจีนมาจนถึงปัจจุบัน บุคคลสำคัญในยุคราชวงศ์ฮั่นที่โดดเด่นมากคือจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ Emperor Wu of Han พระองค์ทรงขยายอำนาจของจีนออกไปอย่างกว้างขวาง ทั้งทางทหารและการเมือง ทรงทำสงครามเพื่อขจัดภัยคุกคามจากชนเผ่าทางเหนือ และขยายอิทธิพลของจีนไปสู่เอเชียกลาง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงให้การสนับสนุนการศึกษาและศิลปวิทยาการทำให้เกิดความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมอย่างมาก ผลกระทบของราชวงศ์ฮั่นต่อโลกนั้นมหาศาล การขยายตัวของเส้นทางสายไหม ได้นำพาอารยธรรมจีนไปสู่โลกตะวันตกทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างอารยธรรมต่างๆ ที่เป็นรากฐานของการพัฒนาโลกในยุคต่อมา อิทธิพลของปรัชญาขงจื้อที่แพร่หลายในยุคฮั่นได้ส่งผลต่อแนวคิดการปกครองและสังคมในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออก หลังจากยุคทองของราชวงศ์ฮั่น จีนได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความแตกแยกและการรวมชาติอีกหลายครั้ง จนกระทั่งมีการสถาปนาราชวงศ์ถัง แทงไดนาสตี คศ 618 ถึง 907 ขึ้นมา ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งยุคที่จีนมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม และศิลปะ เมืองหลวงฉางอาน ฉางอาน ในยุคถัง เป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น เป็นศูนย์กลางของการค้าขายและวัฒนธรรมที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมา ในยุคราชวงศ์ถัง สังคมจีนเปิดกว้าง และยอมรับวัฒนธรรมต่างชาติอย่างมาก มีการเดินทางไปมาระหว่างประเทศอย่างเสรี การเผยแพร่ศาสนาพุทธจากอินเดียสู่จีนก็เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย และกลายเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมจีนในที่สุด ศิลปะ กวีนิพนธ์ และเทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด สี่สิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีน อันได้แก่ ดินปืน กระดาษ การพิมพ์ และเข็มทิศ ก็เริ่มพัฒนาและมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในยุคนี้ บุคคลสำคัญในยุคราชวงศ์ถังที่น่าจดจำคือ จักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียน พระนางทรงเป็นจักรพรรดินีพระองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนที่ทรงปกครองประเทศอย่างเป็นทางการ พระนางทรงมีความสามารถทางการปกครองที่เฉียบแหลม ทรงกำจัดศัตรูทางการเมือง และส่งเสริมการศึกษาข้าราชการด้วยการสอบแข่งขัน ทำให้ผู้มีความสามารถได้เข้ามาทำงานรับใช้ชาติ ผลกระทบของราชวงศ์ถัง คือการยกระดับจีนให้กลายเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรม และการเมืองในเอเชีย การแลกเปลี่ยนกับต่างชาติที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทำให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างอารยธรรมต่างๆ และส่งเสริมความก้าวหน้าของมนุษยชาติ หลังจากราชวงศ์ถัง จีนก็เข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอีกครั้ง ก่อนที่จะมีการรวมชาติภายใต้ราชวงศ์ซ่ง ซองไดนาสตี 960 ถึง 1279 แม้ว่าราชวงศ์ซ่งจะเผชิญกับแรงกดดันจากชนเผ่าทางเหนืออยู่ตลอดเวลา แต่ก็เป็นยุคที่จีนมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างมาก มีการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ที่ล้ำยุค เช่น การใช้เงินกระดาษ ระบบการพิมพ์ที่ซับซ้อนขึ้น และการพัฒนาทางด้านการเดินเรือ อย่างไรก็ตาม จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์จีน เกิดขึ้นเมื่อจีนตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวต่างชาติ นั่นคือ มองโกล ภายใต้การนำของเจงกิสข่าน และกุบไลข่าน ซึ่งได้สถาปนาราชวงศ์หยวน หยวน Dynasty คศ 1271 ถึง 1368 ขึ้นมา ราชวงศ์หยวนเป็นราชวงศ์ที่ปกครองโดยชาวต่างชาติ คือชาวมองโกล แม้ว่าชาวมองโกลจะนำความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมาให้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะการฟื้นฟูเส้นทางสายไหม และการค้าขายกับโลกตะวันตก ที่นักเดินทางชื่อดังอย่างมาโคโปโลได้บันทึกไว้ แต่การปกครองของชาวมองโกลก็ทำให้ชาวฮั่นรู้สึกว่าตนเองถูกกดขี่ บุคคลสำคัญในยุคนี้คือ กุบไลคาน ผู้ทรงขยายอาณาจักรมองโกลให้ยิ่งใหญ่ที่สุด และทรงสถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นปกครองจีน ทรงสร้างกรุงปักกิ่งให้เป็นเมืองหลวงที่สวยงาม
แต่การปกครองที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของชาวฮั่นเท่าที่ควรนำไปสู่การกบฏและการล่มสลายของราชวงศ์หยวนในที่สุด ผลกระทบของการปกครองของชาวมองโก คือการสร้างความรู้สึกชาตินิยมให้กับชาวฮั่น และเป็นแรงผลักดันให้เกิดการต่อต้านชาวต่างชาติ จนนำไปสู่การสถาปนาราชวงศ์หมิง Ming Dynasty คศ 1368 ถึง 1644 ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองโดยชาวฮั่นเอง ราชวงศ์หมิงถือเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูและการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ชาวหมิงทรงให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูวัฒนธรรมจีน และสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศอีกครั้ง ในยุคนี้เองที่มีการสร้างพระราชวังต้องห้าม Forbidden City ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของจักรพรรดิและเป็นศูนย์กลางการปกครองของจีนมาหลายร้อยปี นอกจากนี้ยังมีการเดินทางสำรวจทางทะเลครั้งยิ่งใหญ่ของเจิ้งเหอ ขันทีผู้ทรงอำนาจ ซึ่งนำกองเรือขนาดมหึมาออกสำรวจเส้นทางทะเลไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย และแอฟริกา บุคคลสำคัญในยุคราชวงศ์หมิง คือ จักรพรรดิหยงเล่อ Emperor ยองเลอร์ ผู้ทรงมีบทบาทสำคัญในการย้ายเมืองหลวงมาที่ปักกิ่ง และการสร้างพระราชวังต้องห้าม รวมถึงการสนับสนุนการสำรวจทางทะเลของเจิ้งเหอ ผลกระทบของราชวงศ์หมิง คือการสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นชาติจีนให้กับชาวฮั่น และการสร้างสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่แล้วประวัติศาสตร์ก็วนกลับมาสู่การปกครองโดยชาวต่างชาติอีกครั้ง ในครั้งนี้คือชาวแมนจู ผู้สถาปนาราชวงศ์ชิง Qing Dynasty คศ 1644 ถึง 1912 ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีน ราชวงศ์ชิง เป็นราชวงศ์ที่ปกครองยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน และเป็นยุคที่จีนมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลที่สุด ในยุคต้นของราชวงศ์ชิง จีนมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะในสมัยของจักรพรรดิคังซี คังซี Emperor และจักรพรรดิเฉียนหลง เขียนหลอง Emperor ซึ่งเป็นยุคที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ศิลปะและวัฒนธรรมมีความรุ่งเรือง และจีนมีอำนาจต่อรองกับชาติตะวันตกอย่างมาก แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ 19 โลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ชาติตะวันตกได้พัฒนาก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และอำนาจทางทหารอย่างมหาศาล จีนในยุคราชวงศ์ชิงที่เริ่มอ่อนแอลง ไม่สามารถต้านทานอำนาจของชาติตะวันตกได้ เกิดสงครามฝิ่น Opium Wars ที่จีนพ่ายแพ้ให้กับอังกฤษ และต้องเปิดประเทศให้ค้าขายกับตะวันตกนำไปสู่การเสียดินแดนและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้กับชาติตะวันตก บุคคลสำคัญในยุคราชวงศ์ชิงที่น่าจดจำ คือจักรพรรดิเฉียนหลง ผู้ทรงเป็นตัวแทนของยุครุ่งเรืองสุดท้ายของจีน และซูซีไทเฮา Empress Dowager ผู้มีบทบาทสำคัญในช่วงปลายของราชวงศ์ที่พยายามรักษาอำนาจของราชวงศ์ไว้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก ผลกระทบของราชวงศ์ชิงต่อโลกคือ การเป็นมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลมาอย่างยาวนาน และการที่จีนต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมอย่างมหาศาล จนนำไปสู่การล่มสลายของระบอบจักรพรรดิในปีคศ 1912 การล่มสลายของราชวงศ์ชิง ถือเป็นจุดสิ้นสุดของระบอบการปกครองแบบจักรพรรดิที่ดำรงอยู่มานานกว่า 2,000 ปี จีนได้เข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การปฏิวัติ และการต่อสู้เพื่อสร้างชาติให้เข้มแข็งอีกครั้ง บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนนั้นมีมากมาย สิ่งแรกสุดคือการเห็นถึงพลังของการรวมชาติ และการสร้างระเบียบ การที่จีนสามารถรวมแคว้นที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่นได้ภายใต้การนำของจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจ ได้นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อารยธรรมนี้อย่างมหาศาล เรายังได้เห็นถึงความสำคัญของปรัชญาและวัฒนธรรมในการหล่อหลอมสังคม แนวคิดของขงจือ เล่าจือ และสำนักอื่น ๆ ได้สร้างกรอบความคิดและคุณค่าที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนมานับพันปี นอกจากนี้ ประวัติศาสตร์จีนยังสอนให้เราเห็นถึงพลวัตของการเปลี่ยนแปลง การขึ้นลงของราชวงศ์และผลกระทบของการเปิดรับหรือปิดกั้นวัฒนธรรมจากภายนอก ช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรือง มักจะมาพร้อมกับการเปิดกว้าง การค้าขายและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในขณะที่ช่วงเวลาแห่งความถดถอย มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการปิดกั้นและต่อต้านความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญที่สุด ประวัติศาสตร์จีนแสดงให้เราเห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการฟื้นตัวของอารยธรรม แม้จะต้องเผชิญกับความแตกแยก สงคราม หรือการปกครองโดยชาวต่างชาติ จีนก็สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้เสมอ และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก เรื่องราวของจักรพรรดิ ราชวงศ์ และความยิ่งใหญ่ของจีน เป็นประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยสีสัน มีทั้งวีรกรรม ความขัดแย้ง และการสร้างสรรค์อันน่าทึ่ง ซึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อโลกของเราจนถึงปัจจุบัน การศึกษาประวัติศาสตร์จีน จึงไม่ใช่เพียงการเรียนรู้เรื่องราวในอดีต
แต่เป็นการทำความเข้าใจถึงรากฐานที่หล่อหลอมโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ